อบกันให้สลามใต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสลามวะลยกุมราฮมะตุลลอฮ์วะบรากาตุนะครับวันนี้เราก็มาอ่านกุรอานกันนะครับเราเริ่มด้วยการขอดูอานะครับยกมือขึ้นพร้อมกันนะครับรบบีซิดานีไอลมาวรุสุกอนีฟ้ามาโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมะลาซะฮลาอิลลามาจะอัลตาะหลซะฮลาอัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทําสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่ายอัลุบิลลาฮิมิลัชัยตุรลอฺจีม بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم สิรัต الذين أنعمت عليهم غير المضطب عليهم وعلى الضالين เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูบทเรียนของเรากันเลยนะครับครับสำหรับชั้นอนุบาล3นะครับเราก็มาทบทวนสุรรักกันหน่อยนะครับก่อนที่จะไปต่อกันนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวคุณครูนะครับก็ทวนสองสุร้อนล่าสุดนะครับนั่นก็คืออ่าคือสุร้อนเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นสองลำดับล่าสุดนะครับอันแรกก็คือในตอนต้นของสุร้ออันบักระะรอน,รนนะครับอะลิฟรามีนะครับทบทวนกันนะครับอัอลอุบิลลาฮิมินัชชัยตอนิร์จีมบิสมิลลาฮิราราะห์มะลุรราม ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون

خذه صلة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ใช่แนะครับก็ทวนไปนะครับ2ตอนนะครับในช่วงอายะแรกแล้วก็อายะที่255อยายะคู่4นะครับเดี๋ยวเราไปดู2อายะสุดท้ายอามานัตกันเลยนะครับะนะครับนักเรียนเราก็อยู่ใน2ออายะสุดท้ายนะครับของซูเรา์อันบเกร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังทั้งหมดก่อนหนึ่งรอบนะครับนักเรียนฟังครูนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك رب ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به وارفع لنا وارفع لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الحمد لله นะครับ อ่ะนะครับนักเรียนเราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในอายาที่285ยนะครับยังเหลืออีกหนึ่งอายาหนึ่งเหลืออีกหนึ่งอายานะครับคือในอายะสุดท้ายนะครับ286อ่าเดี๋ยวนักเรียนมาอ่านตามครูนะครับในอายาที่285รหนึ่งรอบนะครับที่ผ่านมา أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير وقالوا وأطعنا ربنا وإليك المصير الحمد لله ดูในอายะต่อไปนะครับครูลงมาอยู่ข้างล่างเนาะอะมาดูในอายะต่อไปนะครับครูมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมหนเนาะแหครูคย้ายที่บ่อยะดูนะครับในอาอายะต่อมานะครับเดี๋ยวเราลองมาแยกตัวมาสะกดกันนิดนึงนะครับ เราเรียนดูนะครับตัวนี้ลามอลลฟนะครับอ่ะเดี๋ยวครูสไลด์ไปก่อนนะครับเราอยู่ที่อายานี้นะครับวักแรกวักนี้อ่าเอาวักแรกสีม่วงนี้ก่อนนะครับโอเคอ่าะสะักก่อนนะครับลามอลาลาอเลฟลานะครับอันนี้อ่านว่าลานะครับ ตไปตัวอะไรครับยายาอูอยูไปรวมกับตัวหลังไหมไม่มีนะครับตัวหลังเป็นตัวสะกดก็เป็นกราฟอ่าก้ามีชด,ดายอยู่บนลามกาลามกัลาม,าลาม,ลามอีกทีหนึ่งลามอีลีฟาอูฟู่อ่าอ่านมาหานำเอัล้อน,นี่เลยครับปื้นมานี่เลย ฟูรามฟุลแล้วก็ลอนะอันนี้อันลนรอนะครับฮาอูฮูรวมเป็นลายกาลีฟุลอฮูนะครับอ่านใหม่นะครับลายกาลีฟุลอฮู นัฟซันนัฟซันอ่าเห็นไหมครับหน้าฟานัฟซีนอลิฟอันซันคำศัพท์อีอีอีลามอิลลามอาลาลาลิฟลาวาวอูวูวูซีนวูสอีนอ้าอ่าฮ่าอาฮ่าอาลิฟ ฮานะครับอิลลาวสอาฮาอิลลาวสอาฮาอิลลาวสอาฮานะครับอ่ะลองดูต่อนะคะเอาใหม่นะครับลายูกะลิฟุลลอฮฺลาอูกะลิฟุลลอฮฺนัฟซัน لا يكلف الله نفسا لا يكلف الله نفسا إلا وسعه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 ا الحمد لله رب العالمين لا يكلف, الله نفسا لا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا, إلا وسعها لا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إلا وسعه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 ا إن شاء الله لا خاب أعدي آه الله ونروم نخاب لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا يكلف ال الله نفسه إلا وسعها إلا وسعها إلا وسعها อ่ามาชาลานะครับเราก็ย้ายไปหนึ่งวรก่อนนะครับในอายาที่สองร้อยแปด หนนะครับทำแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวสะกดกันหน่อยนะครับแล้วนะครับนักเรียนทีนี้นะครับเราก็มาดูในสารอู้กับวาวนะครับจากครั้งที่แล้วที่เป็นสระอี้กับยานะครับที่พอมารวมเป็นคํำนะครับทีนี้เราลองมาดูเป็นสระอู้กับวาวนะครับอันนี้คือตัวดานอู้ดูนะครับ พอเขาไปรวมกับตัววาวนะครับดูวาวดูนะครับจะเป็นอาจจะออกเสียงว่าดูเอาใหม่นะครับดานอู้ดูดูวาวดูนะครับดูนะครับว่าดูดุนนะครับวาวอ้าว่าดานอู้ดูดูวาวดูดานอุนดุนว่าดูดุนนะครับนี่ก็คือ อ่ตัวอย่างทางด้านบทน,นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอ่านตรงนี้กันนะครับเชนอาชากาฟอูอูอูอว้าอูรอ,อุนรุนชชกูรุนชชกูรุนน,รน,น,รน,นี่ครับต่อไปนะครับตัวเยนอาวอ ฟาอูฟูฟูฟว้าวฟูรออุนรุนวาฟูรุนวาฟ,ฟูรุนอ่าดีมากครับรออารอฮัมัาอูอูอูว้าอูฟาอุนฟุนรออูฟุน ะร่รออูฟุนนี่นะครับอีกบรรทัดนหนึ่งนะครับไอิอ่าอ,อ่ามีมอูมูมูวาวมูกอฟอุนอุนอามูกุนอามูกุนนะครับ,รบกอฟอ,อ่ากอลามอีลีลียะลีลามอุน ลุนกอลีลุนครับซอสอู้สู้ดานอูดูดูเอาดูรออุนรุนสู้ดูรุนอ่ามาชอว์ลอนะครับวันนี้ลองอ่าลองซ้อมสองบรรทัดนี้ก่อนนะครับลองซ้อมซ้อมจากสองบรรทัดนี้ก่อนชอว์ล้อเดี๋ยวครั้งหน้าเราอ่ามาดู กันต่อนะครับให้หมดหน้าเลยแล้วก็เดี๋ยวลองซ้อมกันใหม่นะครับสวัรับครับเก่งมากครับนักเรียนอัลฮัมดุลิลห์ครับก็จบแล้วนะครับชั้นอนุบาล3นะครับในวันนี้เราก็ได้ขึ้นวรรกใหม่นะครับของอายาที่องนะครับในวรรคแรกชัลเลห์เราก็จะค่อยๆออ่านกันไปนะครับแล้วก็ได้ ทบทวนนะครับได้อ่านสระอู้กับวาวนะครับในหนังสือนะครับที่คุณครูให้ฝึกอ่านไปสองบรรทัดนะครับชันรอดวคกข้งหน้าเรามาต่อกันนะครับอัลลอฮุมัรฮามีบินกุรอานาะจัลฮุลีอิมามันวนูรันวะฮุดันวรห์มะอัลลอฮุม๓๕๔๕๕ล๕ม๕๕๕๕๕๕๕๕ม๕๕๕๕ิ๕๕ุ๕๕๕ซุกนีติลาวะต๕ฮูอาน๕๕๕ล๕๕๕๕๕๕๕๕๕๕น๕๕๕๕� เราจะนุรีขจัตนอยารบประอาลามีนยาตะคุลลอหูไข้รอนขอลัตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ a s s ล l a m u a l a i k u m w a มะตุลลอฮวะบะเราะกาตุฮ์